แตนสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่PEACHWINK ติ่ง React ค่ะ วันนี้นะคะPEACHWINK ติ่ง React ก็จะมา React คุณกับ เสี่ยวเจี้ยนเสี่ยวเจี้ยนไหม XIAOJUN เนาะเสี่ยวเจี้ยน Back to You นะคะจาก WayV นะคะก็คือเป็นโปรเจกต์นั่นแหละ นะคะก็คือแบบ ต้องลดแน่นอนนะคะ จริงๆอ่ะเพื่อไม่การเสียเวลานะคะขอเข้า MV ก่อนนะคะอ่ะ Back to You นะคะจาก สมาชิก WayV คุณ and เสี่ยวเจี้ยนนะคะน่าจะเสี่ยวเจี้ยนเนาะ ถ้างั้นเราไปดูกันได้เลยค่ะ Let's go อ่ะนี่ไง ขี่จักรยานออกมาแล้ว ลมแรงเบอร์ นี่ไง เจ้าหญิงจัสมินนี่ ใช่ไหม เฮ้ยคุณหล่อมากเลยคุณแต่งเป็นอะไรนะตอนนั้นอะ
凸显月色的誓言，反复不言不是眨眼，
ดีมากอะ
牢记着香烟，与你相恋的时间，每一天每一年都要
แล้วมันงั้นฉันขอขยับพัดลมก่อน
细细体验。
มันเป่าไมค์ปะเหมือนจะเป่าไมค์
山来难免怕
คุณอะ ฉันขยับเข้าไปตรงนี้เรื่อยๆแล้วนะ คือตรงนี้จะเว้นไว้ใส่วิดีโอไง
确定在面前，心底
คุณคือหล่อแต่ตอนนั้นคุณแต่งเป็นอะไรนะ
幸福能幸运实现一遍。
เดี๋ยว คุณแต่งเป็นอะไรอะ ลาพันเซลเฮนเดอรี่
当时你我就
แต่จำได้เนี่ยคือเจ้าหญิงจัสมินตอนนั้นในตอนนั้นนะวันเกิดวินวินอะ
不假思索，不动闪动，空气
คุณไม่แน่ใจว่าแต่งเป็นอะไรอะจำไม่ได้
如何复活？别了一天又怎
เพลงเพราะมากอะ คือด้วยความ WayV เป็นวงแบบวงฝั่งไชน่าหรือจีนอะมันก็เลยจะเป็นเพลงแนวจีนนะ แต่ว่ามันก็เพราะมากเลยอะ
但我还执着。不知不觉
เพราะมากเลยเพราะมากแบบเพราะสุดๆ
终于终结，风来到边，把冰雪
คุณคือหล่อ
微笑着迎接
คุณคือหล่อมาก
未来季节的更迭。
คุณคือหล่อมาก ก็คือโทรศัพท์สั่นเพราะว่า <laughs> เพื่อนทำการส่งงานกันนะคะ
当时你我，当时烟火，如此的执着。
มันดีมาก นกไปหมดเลย
不假思索，
<laughs> นกไปแล้วคือ
不懂
ไม่มาร้องแถวนี้แล้วไปร้องไกลๆแทนนะนก
过多，不能全心如何
เพราะพลังเสียงของพวกเขานี้คือดีมาก
变了以后该怎么闪烁？
<laughs> ปลื้มปิติ ปลื้มจิตปลื้มใจนะคะ
看爱情暂时陨落，
ต้องไปฟัง
总想让我们回望，感情为何土壤？
ความรักทำไมความรักของเราถึงขาดออกซิเจน มันดีอ่ะ คือเสียงสูงดีมาก
这是你我，这是烟火，开成了花朵。
เฮ้ยมันดีมากเลยอ่ะ
不问结果，不问如果，
ทำไมฉันไม่ดูนะ ทำไมฉันไม่ดูก่อนหน้านั้นฉันได้เปิดฟังทุกวันเลยมันดีมากเลยอ่ะ
的
มันออกแนว From Home ของ NCTU ตอนนั้นน่ะ แต่ From Home ไม่ได้ react เสียดายมากคือเพิ่ง From Home เพิ่งได้มาฟังเมื่อ
从头来过。
วันจันทร์นี่เองมั้ง คือเพลงคือ NCT นี่ฟังเพลงไม่หมดไงแล้วเห็นว่ามี From Home ก็อยากลองฟังดูพอฟังปุ๊บชอบชิบหายเลยคือเพลงที่ข้ามมาโดยตลอดเสือกชอบ คืออันนี้มันออกแนว From Home อ่ะมันฟังสบายสบาย มันดีชอบ I love เดี๋ยวนะ Back to You ไอ้ที่ขาย เป็น เรียกว่าไงเขาเรียกว่าของกู๊ดไหมของกู๊ดที่เป็นแบบรูปสัตว์เลี้ยงของสมาชิก WayV ใช่ไหม Oh my god เอาดี SM ไม่มีอะไรขายแล้วหรอ ก็คือ สงสารมาที่สุดนะคะใน SM เนี่ย ว่า อายุน้อย100 unit จริงๆนะคะ แล้วก็มีประเด็นต่างๆมากมายคือฉันเห็นแล้วฉันปวดหัวมาก จริงๆ นั่นแหละ อีหมานมันอยากเอาเงินนะมันน่าเงินมันอยากใช้หนี้ให้หมดนะคะสำหรับอีหมานเฮ้ยเพลงเพราะมากเหมือน From Home feel แบบ From Home เลยแต่ขอดูอันนี้ก่อน ฉันรู้สึกว่า เดี๋ยวฉันขอดูก่อนว่าคุณแต่งเป็นอะไร W V V Birthday Win Win B B ไอ โบเดวินวินนี่ไง โบเดวินวิน
Welcome to Wing Formation.
คุณแต่งเป็น เจ้าหญิง ซินเดอเรลล่าเหรอ ซินเดอเรลล่าปะ ที่อยู่กับอีคนแคะใช่ไหม เดี๋ยว ใช่ไหมอยู่ ที่อยู่กับ ไม่ใช่อีดอกไม่ใช่ซินเดอเรลล่า เจ้าหญิงอะไรวะ ที่แดกแอปเปิลตายอ่ะที่แดกแอปเปิลแล้วตายอ่ะเจ้าหญิงอะไรวะ ไม่มันไม่ตายมันแบบติดคอแหละก็เลยแบบ หายใจไม่ออกก็เลยนอนสลบ ใช่ไหมใช่อีนี่ป่ะ Snow White ใช่ไหม โอ้ย Snow White อ่ะใช่แดกแอปเปิลแล้วก็ตายนะคะ นะคะ ก็คือ ทำไมฉันจำ เสี่ยวเจี้ยนได้แม่นมากเลย ใช่ไหมเสี่ยวเจี้ยนเป็นจัสมินเนาะตอนนั้นอะถ้าจะไม่ผิดนะ เสี่ยวเจี้ยนแหละ นะคะอ่ะ แล้วก็สำหรับช่องทางการติดตามของ WayV นะคะแล้วก็ใส่ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะสุดท้ายนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องPEACHWINK ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะในครั้งหน้าค่ะบ๊ายบาย
月色的誓言，仿佛过年不舍眨眼，牢记着笑颜，与你相恋的时间，每一天每一年都要。